ไม่มีอะไร
ออกมา
แต่มันมีอะไรอ่ะ
มันไม่มีอะไร ออกมา หัวชนนั่นน่ะ ถอยออกมา
เดิน
พี่คิดถึง คิดถึงอ่ะหนูไปหนูไปกรุงเทพ นะลูกมาด้วยกัน เอา พี่เกียจแล้วเนี่ย กลับแล้ว นะให้พี่อยู่ด้วยไหม ให้พี่อยู่ด้วยไหมมาลูกมา ลูกมาหาพี่
พี่กินอยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้โห พี่ไอคนนี้กินเป็นอยู่แต่มันไม่กิน
ปกป้องปกป้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวรถสวนมา โอ้ย
เอาเจ้าภาพเนี่ย
เจ้าภาพ
เป้าเป้า
เขียนเป่าก่อนเป่าก่อน เดี๋ยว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 
ร้องแห้งๆตบมือ
Happy birthday Happy birthday
เดทู
อยู่ว่าป้องไม่เป่าโอ้ย
โอ้ยเจ้าภาพเนี่ย
เดี๋ยวหนูไปเป่ากันแล้ว
เอาเป้าเอาเป้า
เป่าพูดแล้ว
เอาเป้าเป่าเร็วเอาแองเจิลเอาก่อนเลย
เป่าแล้ว เป่า เร็วมันไหม้แล้วมันไหม้แล้ว
อธิษฐาน อธิษฐาน
บนอธิษฐานมา
เป่าเร็วจัง
หนูเป็นเด็กดีนะครับ เรียนเก่งๆนะครับสุขภาพเอาเกี้ยนเป่าเลยเกี้ยน
มาคนมีใส่ดอกเลย
ให้ย่าให้ให้ย่าทำแขนก่อน
มาเร็วเร็วเร็ว
เร็ว
อ๋ออันนี้พ่อลงเลยนี่
เก่งเก่งคนหูผู้ดี ที่มาพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย
อะไรนะ โอ้ยจะบอกฝรั่งที่หละน้องยายฟังบอลลูน
ไปเร็วๆไปเล่นกับเพื่อน
เอาลูกมาผูผูแขนหน่อยลูกโอ้คนเก่ง เดี๋ยวกลับได้ไปเล่นกับพี่ผูนะโอ้ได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 ้
ปกป้อง ไปเล่นกับเพื่อนดูนั่นดูนั่นเขากินกันน่ะ หนูมาอยู่ทำไมคนเดียว ไป ไปนั่งกินเร็ว
ไม่น้องน้องนั่งตัก
นัดเอาไดโดนัทอ่ะ
ยังเป็นบ้านเนี่ยออกมานอก
อ่ะแบ่งกันกิน
โอ้ยบักเจ้าภาพไงเนี่ยไล่แขก
ไปตามว่าหันเนี่ย
จะพอดีไหมเรื่องของฉันก็ ไม่ไหนจะตัวแม่เป็นที่เดินสดค่ะสิบบาทบาทอ่ะ
ขายอะไรคะ
ขายของเล่นค่ะ
ขายของเล่นเหรอคะ กี่บาทคะ
ค่ะ สิบบาทสดๆค่ะ
ฮีโร่ยืนไม่ไหวแล้ว โดนชน ฮีโร่จะตายแล้ว
อืม อืม